รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ค้างคืนค้างคืนค้าง
ไปค้างคืนกันไหม
คำนี้คำนี้คำ
นี้จะนอนไหน
ไม่รู้ไม่รู้ไม่
ฉันจะพาไป
ซุปตาซุปตา
ให้ซุปตาพาเจ้าดอกขจรนกข
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะเห็นสามคนเราแบบนี้นะคะนี่คือรายการ
ฉันไปค้างคืนกับซุปตา
การที่ไม่รู้ว่า
คำนี้จะนอนไหนไม่รู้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 นอนไหนเนี่ย
นอนในรถนี่แหละ
วันนี้วันนี้เครียดหนักมากอะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
คือไม่รู้ว่าจะต้องไปไหนจริง ๆ เลยอ่ะ
แต่เรารู้อยู่อย่างหนึ่งว่าเรากำลังนั่งรถเนี่ยไปรับซุปตา
แน่นอน
ซุปตาของเรานะคะ Dark Tall and Handsome งั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมตามเราสามคนมานะคะ ว่าเราจะไปรับซุปตาที่ไหนและเป็นใคร
อ่าโอ้ยได้เวลากินข้าวแล้ว
แหมคุณหนุ่มกรรชัยนี่เรียนรู้ไวนะครับแหมเพิ่งจะเข้าแก๊งซุปตานกขมิ้นได้ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวนี้รู้จักเอาตัวรอดปลอดภัยไว้ก่อน โอ้โห พกข้าวกล่องมาช่วยชีวิตโอ้ยไม่ใช่ มากินให้มีแรงสู้ต่อไป อืมรอบคอบจริงๆ
เฮ้ย นี่อะไรวะ
หมู่บ้านอะไรอ่ะ
เออมามามาหมู่บ้านอะไรไหนลูกดูสิไม่ดูป้ายเลยว่าจะคุยสัมมากรสัมมากร หลังไหนอ่ะ หลังนี้หรือหลังนู้นอ่ะอ๋อหลังนู้นอ่ะ
ครับ มาใครครับ
อุ้ยมาหาใครคะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ดูเปล่า
พี่แหม่มสวัสดีครับสวัสดีครับ
โกเด้นโกเด้นเต้นอยู่เนี่ย
ใช่แล้วครับคุณผู้ชม หล่อดำเอ้ยหล่อเข้มอารมณ์ขันแบบนี้จะเป็นใครไปไม่ได้หรอกครับ นอกจากซุปตาป๋อ-ณัฐวุฒิ สกิดใจคนนี้คนเดียวเท่านั้น
เชื่อไหมว่าหนูยังไม่รู้นะว่าจะไปไหนเนี่ย
ก็เนี่ยนี่ก็เหมือนกันเลยเขาบอกอะไรมันรายการอะไรเนี่ยเออจะไปไหนก็ไม่บอกทำอะไรก็ไม่บอก
พี่เครียดมากตอนเนี้ย
ทำไมอะคะ
ผมเห็นพี่ห้อยพระสามเส้นเลยเนี่ย
นี่
กลัวผีเหรอ
ไม่ไม่รู้จะพาไปนอนไหน
ตั้งแต่แต่งงานมายังไม่เคย
แยก
แยกเลยนะคะนี่นี่ครั้งแรก
นี่คืนแรก
เดี๋ยววันนี้
ฮันนีมูนด้วย
วันนี้หนูจะทำให้พี่เอกับพี่ป๋อร้าวกันหนูจะเป็นมือที่สาม
ร้าวชา
วันนี้มีแฟนคลับไปด้วยใช่ไหมคะ
มีสิคะ
ฝากดูด้วยนะ
ถ้างั้นวันนี้แยกกันหนึ่งวันได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
นะคะเออ
ภรรยาไปแล้วนะ
อะไรเหรอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มานะพรุ่งนี้กลับมานะบอก
มาส่งด้วยนะ ไปแล้วนะ
เออไปทิ้งเขาทำไมล่ะ
ไม่เกี่ยวเราไปด้วยกันใช่ไหม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้มาพรุ่งนี้มาพรุ่งนี้มาส่ง
โถใจร้ายอ่ะทำไปได้ คนเขาเพิ่งจะข้าวใหม่ปลามันกันแมบแมบด้านจับเขาแยกกันซะงั้นแต่งานนี้คนที่เครียดยิ่งกว่าเจ้าบ่าวหมาดๆอย่างพี่ป๋อกลับกลายเป็นพ่อหนุ่มกรรชัยของเราไปซะนี่โอ้
พี่หนุ่มพี่หนุ่มถามหน่อยดิว่าเหนือใต้ออกตก
มัน ที่ว่าลักษณะ
พี่หนุ่มอยากรู้ว่าเหนือใต้ออกตก
ต้องบอกคุณผู้ชมด้วยนะที่ดูอยู่เนี่ยคือเขาชอบหาว่าเรารู้กันก่อนหรือเปล่าอยากให้มามากจริงๆไม่รู้จริง
ทีมงานที่พาไปเขารู้ว่าเขาเซ็ตเขาเตรียม
ๆแต่ไอเราเนี่ย
แต่ตัวคนที่มาออกรายการจริงๆเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้
รวมถึงพิธีกรไม่รู้
เอาจะให้รู้ได้ยังไงแล้วคอนเซปต์รายการเขาก็บอกอยู่ไม่รู้ไม่รู้คำนี้จะนอนไหนเอ่ยไม่เว้นแม้แต่คืนนี้เช่นเดียวกันครับ
แล้วทางนี้ไปสุวรรณภูมิด้วยได้ได้ด้วยนะ
สุวรรณ
ก็นี่ไงสุวรรณภูมินี่ไง
ยังไงเนี่ย
ถามสิว่าเธอให้คนนึงตามมาเธอทำไงอ่ะ
ก็นั่นเนี่ยหนุ่มให้ตามมาเพราะหนุ่มกะนอนในรถไงคืนนี้ถ้าเกิดมันมันลำบากจะได้นอนในรถน่ะ
ไม่ทันแล้วล่ะ
ลงตันไปอ่ะ
ก็ต้องดมยาดมเลยกู
เครียดนะเนี่ย
เครียดไหม
เครียดเลยใช่ไหม
คือตรงนี้มันพลาดแล้วก็พลาดเลย
พลาดเลย
คนที่คนที่อินสตาแกรมมาคือกะละแมค่ะ
ว่า
เขาโพสต์มาว่า
เดี๋ยวเจอกันนะคะ
จริงเหรอเรื่องราวได้คลี่คลายบางส่วน
น่าจะไปขึ้นเครื่องเนี่ยแหละ
สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิแน่นอนแล้ว
โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดโอ้โหสนามบินสุวรรณภูมิโอ้มาสนามบินมันก็ต้องมาขึ้นเครื่องบินนะสิคงจะไม่ได้มาขึ้นรถไฟไม่จริงครับไม่เชื่อไม่เชื่อสายตาตัวเองเด็ดขาดทัวร์ค้างคืนทุลักทุเลกันมาตลอดงวดนี้อย่าบอกนะอย่าบอกเลยนะว่าจะมาทำไฮโซพาซุปตาป๋อมาขึ้นเครื่องบินไม่จริงไม่เชื่อ
แล้วดูที่เนี่ยเนี่ยผมเตรียมไว้ให้ผมยังขนาดนี้
ไหน
เนี่ยมันเกินร้อยมิลนะผมขึ้นไม่ได้นะ
อ่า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 อย่ามัวแต่บ่นกันครับไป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 กันได้ละครับแต่จะไปไหนก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อ่ะ
พี่ต้องบอกว่าทุกคนจะได้ไปไหนนะคะโค้ดเดียวกันนะคะเดี๋ยวให้พี่หนุ่มแหม่มไว้
อ๋อไม่ไม่ได้บอกเลยเหรอ
ค่ะ
เนี่ยฮะ
ไม่บอกสิครับ เอ้าเชิญไปลุ้นกันเองกับโอ้เออเออกับน้องคนนี้ครับอืม
น่ารัก มีแฟนหรือยังคะ
ไม่ได้ให้ถามว่ามีแฟนถามว่าหมายเลขนี้ไปไหน
เออช่วยดูหน่อยครับหมายเลขนี้ไปไหนครับ
ไปภูเก็ต
นี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเรารู้แล้วว่าความลับทั้งหมด
ภูเก็ตหูไม่ฝาดเราได้ยินเหมือนกันใช่ไหมครับเนี่ยว่าภูเก็ตแหมเอาละครับซุปตาพร้อมพิธีกรก็พร้อมตั๋วพร้อมแต่เอาแฟนคลับแล้วครับแฟนคลับอยู่ไหนครับแฟนคลับแฟนคลับจะเป็นใครรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง
ต้องเป็นเซ็กซี่นิดๆนะ
ว้าว
ขาวขายาวผมตรง X อะ X เลย
สามแปดยี่สี่สามหก
โอ้โห
ว้าว
สวัสดีครับ
ใส่เสื้อเหมือนกันได้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพาใครครับ
เขาบอกว่าเขาเป็นแฟนคลับพี่ใครกับใครแฟนคลับพี่ป๋ออะ
ผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย
ผู้หญิงผู้หญิงจริงๆครับแหมและนี่ก็คือน้องทรายสาวเฮลห้าวชาวสุราษฎร์ที่ฝ่าด่านผู้เข้าสมัครค้างคืนกับพี่ป๋อมาได้ด้วยจดหมายฉบับนี้
เป๊ะเลยเป๊ะอย่างที่ต้องการเลย
สูง
ขาว ยาว
เซ็กซี่
ผมตรงเป๊ะอย่างนี้เลย
นี่จะบอกเลยว่าเขาชอบพี่มาตั้งแต่เขาปสามอ่ะ
จริงจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเอาหน้าไปประกบข้างๆกันหน่อยได้ไหมฮะ
เฮ้ยนี่เขาตื่นคือตื่นเต้นแล้วเนี่ย
ผิวสีเดียวกัน เป็นเหมือนพี่น้องกันเลยเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูรูป มีรูปคุณป๋ออยู่ในกระเป๋าสตางค์ ขอพี่ขอดูหน่อยขอพี่ดูหน่อยนี่นะฮะ ไหนไหนเป็นแฟนคลับคุณป๋อแล้วกอดกันหน่อยกอดโชว์กันหน่อย
สายสายบอกว่าจะไม่ทำนะสาย
ถ้าพี่กอดวันธรรมดาทรายต้องมากอดพี่
เฮ้ยมันต้องเจอโอ้ยนี่มือเย็น
มือเย็นไหมมือเย็นไหมกอดไปกอดเลยทุกตาแฟนคลับคุณเลย
หากันโดนหากันโอ้ยเย้
อะไรล่ะกอดไม่ตั้งใจกอดเลยอ่ะ
ตื่นเต้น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 มาก
อืมกอดกันไม่เกรงใจเมียพี่ป๋อเลย แล้วชาวคณะซุปตานกขมิ้นก็ได้เวลาขึ้นเครื่องบินสู่ภูเก็ตกันแล้วครับ
พี่จะกอดน้องให้มากที่สุด
นี่ไง คิดถึงเมียสิ สวัสดี
นี่คือเขาเหมาเครื่องให้เราไปเลยนะ
หนึ่งสองสามเย้
ว่าไงตอนเขาโทรมาบอกว่าไง
ให้สอดหัวเข็มขัดเข้าด้วยกัน ปรับสายรัดให้แน่น วิธีการ
แหม หายเครียดเป็นปลิดทิ้งเลยนะคุณหนุ่มนะอืมเก็บอาการนิดนึงดีไหม ไม่งั้นมันจะมีภาพเป็นหลักฐานโอ้โอ้ยอ่ะไม่ทันแล้วโอ้ย
ค้างคืนค้างคืนค้าง
ไปค้างคืนกันไหม
คำนี้คำนี้คำ
นี้จะนอนไหน
ไม่รู้ไม่รู้ไม่
ฉันจะพา
ถึงภูเก็ตแล้วค่ะ เอาล่ะทีมซุปตานกขมิ้นของเราคะสัมภาระอยู่ไหนไปเร็วลุกลุกลุก เร็วเร็วไปไปไป เราต้องขอขอบคุณแอร์เอเชียนะคะเป็นความสุขที่ใครๆก็บินได้
ขอบคุณครับ
นี่ค่ะแอร์เอเชียเขาเอาเอาโก๊กกลับกรุงเทพ
เอากลับด้วยค่ะเพราะว่า flight นี้กลับกรุงเทพเสร็จแล้วไปกระบี่ต่อ
เดี๋ยวนะเข็มขัดยังไม่เอาออกเลยจริงนะเว้ยเรามาถึงภูเก็ตแล้วนะคะ
อันนี้ของ
หาอาหารทะเลกินกันนะคะ
อาหารทะเลโอ้โหหลอกกันเล่นหรือเปล่าเนี่ยพาขึ้นเครื่องมาภูเก็ตต่อด้วยเลี้ยงอาหารทะเลอุ้ยไฮโซสุดๆโอ้ซีฟู้ดชอบ
พี่ พี่ไม่บอกจริงครับ ถึงผมจะเล่นหนังบู๊
แต่ผมก็แต๋วนะครับ
แต่ขนาดผมไม่ได้ค่า
เสาหล่นไปร้องว่า
เฮ้ยนี่มันเข้าไปตรงไหนอะพี่ป๋อดูหน่อยดิ
เหมือนเข้าป่าเลยนะ
ไม่นะ
ยังไงนี่ลงทะเลเหรอ
มันขึ้นเขาพี่
ขึ้นเขาเหรอ
ใช่ไหมพังงาใช่ไหมที่มีสึนามิเข้านั้นใช่ไหม
เอาแล้วไม่ไป
ไอ้นี่เนี่ยทำไมต้องเข้าไปประเด็นนี้ตลอดเลยอะ
หนุ่มอ่ะหนุ่มเป็นคนมองโลกในแง่แบบร้ายตลอดเวลาเลยอะ
เอาละครับถูกจับนั่งรถมาตั้งนานอาหารทะเลก็ยังไม่ตกถึงท้องสักทีทำเอาทุกคนเริ่มเกิดอาการหนาวหนาวร้อนร้อนๆซะแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยรถคันหน้าจอดป่ะ
จอดยัง
จอดแล้ว
อ่ะลองดู survey ทุกทิศทาง
อะไรอ่ะ
แสดงว่ามี
จะให้เล่นเซิร์ฟแบบนี้เหรอ
ให้ถลกตรงนี้เลย
ดูจากสีหน้าเหมือนว่าจะได้กลิ่นตุตุมีอะไรไม่น่าไว้วางใจซะแล้วใช่ไหมครับคุณหนุ่มแม่ลางสังหรณ์ของคุณหนุ่มจะถูกต้องหรือไม่นี่ก็มาลุ้นต่อช่วงหน้านะครับ
ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส
นี่ระแวงกูกลัวเมียมา
ถ้าเกิดว่าผิดพลาดพลังไปพี่ขอโทษที
ค่ำแล้วจะนอนไหน เอ่ย